เมื่อเช้าตรู่วันนี้เองค่ะ หลังจากที่ทาง Chivas Regal เขาได้ปล่อยโฆษณาตัวเต็มออกมา ต้องบอกว่าแม่เจ้าโวยคือทำตัวตนของ brand ambassador ออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ คือเมื่อคืนเนี่ยนำร่องมาด้วยโฆษณาสั้นๆ ประมาณแค่4วิตามแอปดังต่างๆของจีน แต่ว่าล่าสุดเช้านี้ก็คือแบรนด์เขาประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วค่ะสำหรับ New Chivas Regal Asia Brand Ambassador ที่ต้องบอกเลยว่า LISA คือโซหลัวมากไอเราก็คิดว่าแบรนด์จะจัดน้องให้เป็นแบบสาว party girl สุดเซ็กซี่นะคะ แต่ว่าที่ไหนได้มัน beyond กว่านั้นเยอะค่ะ เขาใส่ความเป็นตัวตนของน้องลงใน detail เยอะมากเลยทีเดียวนะ มีการผูกเรื่องราว storyline ให้เห็นถึงตัวตนของ brand ambassador ที่เขาได้เลือกสรรมา แล้วก็มีประโยคนึงนะคะที่แอดมินชอบมากๆเลยที่น้องแบบพูดว่าความพยายามแล้วก็แรงผลักดันที่ผ่านมานำพาให้ฉันมาถึงจุดๆนี้ มันไม่มีหรอกนะคำว่าทางลัด โอ้โห ดีเวอร์นะคะ ดีมากจริงๆ จริงๆ ทุกประโยคที่น้องพูดมาตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงแบบท้ายคลิปจบคลิปเลยเนี่ย คือดีมาก นี่คือการขายของเป็นนะคะ ไม่ยัดเยียด present ยังไงให้ดูเป็นวิสกี้ชั้นสูง I rise we rise Chivas Regal โคตรเท่ เอาไปเลย 10/10 นะคะสำหรับโฆษณาตัวนี้ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ เราก็แบรนด์ยังมีปล่อยเป็นคลิปbehind the scene มาเอาใจแฟนๆให้เห็นเบื้องหลังการถ่ายทำอีกด้วยนะ จริงๆ คลิปมันไม่ได้ยาวมากละค่ะไม่ถึง 1 นาที แต่มีความรู้สึกว่าเขาใส่ใจนะคะ เขาใส่ใจลูกเราคือจัด production ออกมาได้ดีเวอร์อะแอดไม่เอาคลิปเต็มมาลงนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันไปดูตัวเต็มด้วยทางช่อง YouTube ของแบรนด์เอง แล้วก็มีทาง IG ด้วยนะ ยังไงก็ไปช่วยกันกดไลค์เพิ่ม engagement ให้กับแบรนด์หน่อยค่ะ เขาทำผลงานแบบลูกสาวออกมาได้ดีขนาดนี้นะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแอดแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้แล้วกันค่ะ